ผู้ชายหลายคนนะคะยอมรับและตัดสินใจเลยว่าแพ้ทางผู้หญิงที่มี สาม ข้อนี้จากการสำรวจแล้วจากการยอมรับงานวิจัยของต่างประเทศนะคะที่ศึกษาในเรื่องของ relationship หรือในเรื่องความสัมพันธ์นั่นเองค่ะพูดง่ายๆว่าผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงที่มี สาม ข้อนี้ ถ้าใครไม่มีก็ไปทำให้มันมีเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่น่าสนใจและเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นั่นเองค่ะข้อแรกเลยมีความทรงจำดีๆร่วมกันในเรื่องของ relationship ใช่ไหมคะมันต้องสร้างบรรยากาศหรือความทรงจำดีๆร่วมกันก่อนเพราะอะไรอีความทรงจำดีๆนี่แหละที่จะทำให้คุณทั้งคู่ผูกพันกันมากขึ้นความผูกพันจะก่อเกิดเป็นความรักนะคะความผูกพันกันไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นความรักที่แน่นและไม่สามารถที่จะแยกจากกันได้เข้าใจไหมคะสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญดังนั้นเวลาที่เจอกันหรือว่าในช่วงเวลาที่ได้คุยกันจงสร้างความทรงจำดีๆระหว่างคุณและเขาเอาไว้สองค่ะคือ
ข้อที่สอง
support ความฝันของเขา support ความฝันของเขาในที่นี้ก็คือว่า เวลาผู้ชายที่เขาไว้ใจคุณน่ะเขาจะกล้าคุยในเรื่องของความฝันในเรื่องของเป้าหมายของเขาให้คุณได้ฟังทีนี้เวลาที่คุยในเรื่องของความฝันในเรื่องของกับเป้าหมายนะคะมันก็เหมือนเป็นการที่จะเลือกแหละเพราะว่าอะไร ในรายงานของต่างประเทศเนาะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เป็นนักศึกษาสมัยเรียนแหละแล้วก็มา consult ผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง relationship ว่า ปัญหาของเขาตอนนี้คือเขาทำธุรกิจของเขาได้เงินแบบเป็น millionaire ละเข้าใจครับ millionaire คือต่างชาติเนาะแบบดอลลาร์นะคะแล้วก็ส่วนแฟนสาวของเขาเนี่ยคือไม่ค่อยเข้าใจเขาในเรื่องนี้แต่จะเรียกร้องในเรื่องของการให้เวลาการไปเที่ยวอะไรแบบนี้ซึ่งบอกว่า ผู้หญิงไม่เคย support ความฝันของเขาเลยแล้วทีนี้พอเรารู้เนาะว่าเป้าหมายผู้ชายคืออะไรแล้วคุณก็ชอบเขาด้วย จง support ความฝันของเขา support ในที่นี้ก็คือการสนับสนุน ให้กำลังใจของเขาหรืออาจจะมีส่วนช่วยเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะเพื่อที่อะไรมันจะเป็นคู่ที่ร่วมกันสร้างในอนาคตในช่วงที่สร้างไปด้วยกันนะส่วนใหญ่จะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันได้ยาวมากขึ้นเพราะอะไรมันเป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างรูปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะดังนั้นอยากจะให้เขาแพ้ทาง หรือเลือกคุณมาเป็นเบอร์หนึ่งนะคะคุณจะต้องสนับสนุนให้ความ ช่วยเหลือเขาอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเช่นช่วยในเรื่องของการให้กำลังใจอะไรต่างๆแบบนี้เราก็เรียกว่าการ support แล้วนั่นเองค่ะ step ถัดไปข้อที่สามค่ะเปิดใจกับเขาเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้คุยกันแค่ในเรื่องทั่วไปไก่กาอาราเล่เนาะแต่มันเป็นคุยในเรื่องของอนาคตในทุกๆเรื่องที่เราสามารถที่จะคุยกันได้ในระหว่างคู่เนาะที่จะทำร่วมกันนั่นเองค่ะดังนั้นเปิดใจคุยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของเซ็กหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆที่คุณทั้งคู่ อาจจะต้องเผชิญไปด้วยกันนั่นเองค่ะ การเปิดใจจะทำให้ทุกอย่างเคลียร์แล้วรู้ความต้องการของแต่ละฝ่าย ดังนั้นก็จะทำให้ไม่ต้องมาคาดเดาในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยตกลงแล้วอะไรคะเนี่ย ตกลงแล้วคนนี้อ่ะฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอชอบสิ่งนี้ เพราะว่าคุณไม่เคยเปิดใจคุยกับเขานั่นเองเนาะ ทีนี้อยากจะเสริมมงคลให้กับตัวเองให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ โค้ชแอมแนะนำบูชาสีผึ้งนะ สีผึ้งนี้จะผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเสริมมงคลในเรื่องของความรักการเงินการงานทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆมากเลยนะคะ สีผึ้งสูตรนี้ของพระอาจารย์เนาะผ่านการปลุกเสกโดยพระนะคะ ก็จะมีการใช้เขาเรียกว่าการปรับโงเ่เฮงเหมือนแบบลงบนใบหน้าของเรา เพื่อเสริมเสน่ห์เพิ่มออร่าสร้างแรงดึงดูดเมตตามหานิยมให้กับเรานั่นเองค่ะ วิธีการใช้นะคะก็จะเอาแตะตรงนี้หน้าผากจมูกโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ริมฝีปาก ซึ่งขณะที่แตะเนาะมันจะมีสคริปต์ที่โค้ชเชมจะแนะนำแนบไปให้ด้วยนะคะ คุณพูดตามนั้นเลย มันคือการ affirmation หรือเราเรียกว่าการเสริมพลังเพิ่มแรงดึงดูดในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ กฎแรงดึงดูดในเรื่องของการเงินและความรักจะเป็นภาษาที่เราใช้ใส่ลงไปในจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะ แล้วบวกกับพลังงานสีผึ้งที่ปลุกเสกพลังงานที่สูงจะทำให้ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาหาคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ใครอยากบูชาสีผึ้งติดต่อทักแอดชะเอมได้เลยค่ะ